สบายดีเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ มื้อนี้สาวแพง
สบายดีพี่น้อง หาเห็ดนำกันเด้อ เห็ดชะมะปิพี่น้อง
เต้นแล้วพี่น้อง ป้าเม้า ป้าเม้าเห็นเห็ดแล้วพี่น้อง มากันจักคน ห้าคนพี่น้อง เก็บเห็ดพี่น้อง น้องสาวสองคน สบายดีแน่
สบายดีพี่น้อง มาเก็บเห็ดนำกันเด้อ
สบายดีพี่น้อง
เก็บเห็ดพี่น้อง
พู้น เห็ดขาว ป้าเม้าพ้อเห็ดแล้ว
มาป้าเม้านำพี่น้อง บ่าวแพง แล้วกะน้องบูม สาวแพง กะสาวแตงพี่น้อง
ผีเบื่อ
น้ำหมาก ที่นี่ยังที่นี่นี่แหละ ของแท้นี่แหละ
ป้าเม้าได้เห็ดหยังป้าเม้า
เห็ดน้ำหมาก เห็ด
มื้อนี้ค่ะ ผู้ใดเห็นเห็ดหำพานอย่าลืมเก็บเด้อ
จ้า
ป้าเม้าเก็บเห็ดพี่น้อง
ไผบ่มักมาให้ข้อย
ป้าเม้ามักคักเนาะหำพานนี่
ใช่ มันแซ่บ
ป้าเม้ามักขนาดหำพาน
พี่ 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 เห็ดหาด
ป้าเม้าเก็บเห็ดพี่น้อง
เก็บเห็ดนำกันเด้อพี่น้อง เก็บเห็ดนำกันเด้อ นี่ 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 หลายอยู่ได้
หลาย หลายพี่น้อง
หลายดอกอยู่ได้
เห็ดหาดพี่น้อง เห็ดกำลังออกพี่น้องทางฝั่งลาว เพราะว่างวดนี้เป็นงวดสุดท้ายเนาะป้าเม้า
สุดท้ายติ
งวดสุดท้ายพี่น้อง เห็ดออกงวดนี้ ต่อไปกะเกี่ยวข้าวกะสิบ่มีเห็ดกินอีกแล้วพี่น้อง เพราะว่า
บ่าวแพงเพิ่นถนัดกันหาอยู่หากินนะพี่น้อง ป้าเม้าบ่จัก
เห็ดปวกจิก
ป้าเม้าบ่ค่อยฮู้ปานใด ฮู้คร่าว
ๆ งวดสุดท้ายพี่น้อง
มีเห็ดปวกจิกนะคะ
ใช้เห็ดปวกจิก
ตอนสุดท้าย
ตอนสุดท้าย
กอดปุ๊บใส่เลย
กอดกุ๊บใส่เลยพี่น้อง
อุ้ย เห็ดออกหลายได้นี่เนาะ
เห็ดออกหลายพี่น้องฝั่งลาว
ถ้าหาย
โควิดเนาะ ถ้ามี FC อยู่ฝั่งไทยอยากกะสิฝากไปให้อยู่พี่น้อง มื้อนี้ก็เปิดเคสแรกของบ่าวแพงกะพามาหาเห็ดพี่น้อง
นี่เห็ดอีหยังอันนี้
ป่าเห็ด เห็ดหยังสาวแพง เห็ดผีเบื่อเพิ่นว่า คนบ่เบื่อพี่น้อง ผีเบื่อ
เห็ดผีเบื่อ กินบ่ได้
พุ่น เหยียบละโงกนี่ได้ดิ แพง เห็ดละโงกไปเลย แพงละโงก
ป้าเม้าเห็นเห็ดละโงก
เจอละโงกแล้วเนี่ย
ป้าเม้าคือหมานแท้พี่น้อง มื้อนี้
นี่เพิ่นได้กินหยังค่ะ นี่
ใสป้าเม้าโอ้
นี่เกือบเพิ่นเหยียบ
เห็ดละโงกกำลังเป็นไข่พี่น้อง
เบิ่ง อ้า เจออีกแล้ว บ่าวแพงเหยียบ
บ่าวแพงเหยียบพี่น้อง เรียบร้อย บุ๊บ
นี่พี่น้องได้สองไข่
<laughs> สองไข่ เว้าให้ข่อยคิด
เบิ่งเขี่ยเบิ่งอีกก่อน เผื่อมีไข่อีก
ป้าเม้าหาแต่ไข่พี่น้องเอ้ย
โอ้ ได้ละโงกสองดอกแล้วเด้อ
ป้าเม้าเขี่ยเห็ดพี่น้อง
โอ้ เนาะ
เบิดเลยแหละป้าเม้า ปะ
เนาะ
ลงทาง
อ้าว อีหยังซะอันนี้
โอ้ น่ะ กินบ่ได้เด้ป้าเม้า
บ่ได้วะ
โดย กินบ่ได้
เบิ่ง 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 เบิ่งทางนี้ก่อน
อันนี้ก็เป็นป่าพี่น้อง กำลังเขียวขจีพี่น้องเอ้ย กำลังเขียวงาม เห็ดก็กำลังออกช่วงนี้ เห็ดกำลังออกหลาย
อ้าว อีหลอยเพิ่นบ่เก็บเอานี่นะ บักหลายดอก
เขาเจ้าสิไปเอาเห็ดละโงก <laughs> เขาเจ้าบ่เอาเห็ดหาด เขาเจ้า จั่งใดกะบ่าวแพงเองกะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อเนาะ บ่ เป็นเคสแรกเลย คลิปแรกที่บ่าวแพงสิลงมื้อนี้ ยังบ่มี FC อยู่พี่น้อง หายไปไสเบิดแล้ว ป่าพี่น้อง
เห็ดผีเบื่อหลายเนาะ
สาวแพง เห็นเห็ดบ่
มีแต่เห็ดผีเบื่อ
มีแต่เห็ดผีเบื่อพี่น้อง
เก็บก่อนแหละ บ่ทันได้เห็ดซ้ำ
บ่ทันได้เห็ด เก็บผักติ้วแล้วพี่น้อง สาวแพง
สิถ่ากินนำป้าเม้าพุ้นละ
ป้าเม้าหมานเด้มื้อนี้ เก็บผักติ้วไว้ใส่แกงเห็ดพี่น้อง
ผักติ้วก็มีสองแบบ
ผักติ้วก็งามงามพี่น้องเอ้ย
ผักติ้วขนกับผักติ้วบ่ขนเด้
แม่นแม่น ผักติ้วบ่ขนนี่แกงได้เนาะสาวแพง
โดย
ผักติ้วขนนี่แกงบ่ได้พี่น้อง บ่ต้องซื้ออยู่บ้าน เก็บเอาตามป่า
นี่ เฮ้ย มา เจอแล้ว
เจอแล้ว สาวแพง โอ้ พี่น้อง
เนี่ย
เห็ดก่อโคก
เห็ดน้ำหมากเนาะ
เห็ดก่อโคก สมเก็บผักติ้วอยู่เด้อมื้อนี้
เออ สิได้แกงอยู่บ่ อยากจะเห็ดหำพู้นแหล้ว
พี่ๆ สาวแพง พี่เห็ด เห็ด บ่าวแพงเจอเห็ดแล้วเนาะพี่น้อง นี่กะเป็นคล้ายๆเห็ดก่อ แต่บางคนก็เอิ้นเห็ดก่อโคกพี่น้อง บางคนก็เอิ้นเห็ดน้ำหมากเนาะ หาไปเรื่อยๆพี่น้อง
นี่เป็นขางเฮา
นี่ๆๆ สาวแพง นี่ๆ เห็ดเผิ้งเหลืองพี่น้อง
เห็ดเผิ้งเหลือง
แม่น
สาย ว้าว เนี่ย ลามมาถึงนี่เลย
<laughs>
มันใช่หรือเปล่าวะ
เห็ดออกหลายพี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี้เขาเจ้าไปเอาเป็นหาบเป็นหาบออกมาแต่ป่า อันนี้สาวแพงกับบ่าวแพงกับป้าเม้ากับน้องบูมกับน้องแตงมาสายแล้วเนาะพี่น้อง สวยแล้วพากันมา
สิเอามากินแลง
สิมากินแลงเพิ่นว่า แต่รอบเช้าบ่ทันเขาแล้วพี่น้อง เพราะว่ามีคนเข้ามาหาหลายพี่น้องเอ้ย
เบิดแล้วบ่
อีกแล้วพี่น้อง
บ่าวแพงเพิ่นพ้อเห็ดพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งเห็ดหยังอะ
เห็ดเผิ้งเหลืองพี่น้อง
เห็ดเผิ้งเหลืองเนาะ โอ้
เป็นหมู่อยู่เด้พี่น้อง ตามมา ตามมา
ตามบ่าวแพงไปเลย มื้อนี้กับบ่าวแพงให้น้องแตงมาเป็นตากล้องเนาะ ตามก้นเพิ่น
น้องสาวมาเป็นตากล้องให้มื้อนี้
บ่าวแพงเพิ่นสิไปหาเห็ดทางใดเนาะ ตามไปเลย
ดอนนี้เคยมีเห็ดละโงกออกหลายเด้พี่น้อง
แต่ตอนนี้เขาเอาไปกินเบิดแล้วบ่จัก
บ่ทันเขาเลย เพราะว่า
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ อันนี้กะกระโจยที่เห็ดอันกะต่าฉุกเฉินเฮากะเต็มแล้วเนาะ เพราะว่าเห็ดมาพ้อหมู่เห็ดหลายเป็นหวีเป็นหวีอยู่พี่น้อง บ่มีบ่องใส่แล้ว บ่าวแพงกะจักไปไส ตากล้องกับอันเจ้าของซ่องพากกันแล้ว บ่มีกะต่าใส่เห็ดบาดนี้ โอ้ย นี่กะสิมาหยิบแนวใส่เห็ดเนาะ เพราะว่าแนวใส่เห็ด กะต่าใส่เห็ดกับบ่าวแพงเพิ่นเอาไป สิมาหยิบแนวใส่เห็ดบาดนี้ หยิบก้นมันบัดนี้ เจ้าของซ่องเพิ่นก็จักไปทางใด สงสัยขึ้นทางเหนือพุ้นแหละ ตากล้องละบ่มีฮอดอันกะต่าสิใส่เห็ด บัดพ้อเห็ดละ เจ้าของซ่องเพิ่นสิได้เห็ดอยู่บ่เนาะ ทำอิดก็ตามกันไปอยู่ บัดพออันมาฮอดเคิ่งทางเพิ่นว่าแยกกันซ้ำ แยกกัน บ่มีกะต่าใส่บัดนี้ กะต่าอยู่นำอ้าย ได้หยิบเอาบัดนี้ เอาไม้เพ็กนี่แหละหยิบเอาเนาะ หยิบใบตองกุง เฮ็ดแนวใส่ นี่ละ สิเอาเห็ดปอดลงนี่เลยเนาะ นี่ นี่ เห็ด เอาลงไปเลย เอาลงไปเป็นหวีเลยเนาะ นี่ เนื่องจากว่าอันตัวเก่าของเฮามันก็เต็ม มันล้นเหลือละ โอ้ เหื่อออกเลย นี่ละพี่น้อง เห็ดที่เก็บได้กะ มันเหลือกะโจยมาหยิบใหม่บัดนี้ ตั้งกล้องไว้ก่อน ตั้งกล้องเอาอันเห็ดใส่กระโจยกัน นี่แหละเนาะ เป็นหวีเป็นหวีอยู่ แน่หักซ้ำ สิเหลือหรือสิมันนั่น นี่แหละ เข้าไปเลย ห่อนๆ ลงจักหน่อยหนึ่ง นี่เป็นหวีอยู่ เข้าไปในนี่เลย เอาเห็ดอันนี้เข้าก่อน เห็ดนี่มันแข็งอยู่เนาะ ห่อนๆ ลงอีก สิเต็มอีกแล้วบ่จัก สิเหลืออยู่บ่จักนี่ เจ้าของซ่องก็จักยามใดสิมาเนาะ อ้าว เป็นหวีอีกแล้ว งามงามพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆเลย เอาเข้าไปนี่เลย สิบ่มีหม่องสิใส่แล้ว เจ้าของซ่องยังบ่มาอยู่ จะพากันไปทางใด ป้าเม้ากับสาวแพงแล้วก็บ่าวแพงเนาะ เต็มซ้ำบาดนี้แน่ เหลือตั้งแต่เห็ดอันนี้บาดนี้ ปะไว้นี่ซะก่อน ปะไว้นี่ซะก่อนเนาะ ไปหาเลาะเบิ่งเห็ดอีกเนาะ ป้าเถื่อ สิพาไปหาเลาะเบิ่งเห็ด นี่ก็นั่งถ่าได้ยินเสียงซุมเพิ่นมาแล้วเนาะ ก็สิไปหาซุมเพิ่นก่อน ถือกระโจยเห็ดไปก่อน ซุมเพิ่นสิว่าแนวใดเนาะ ไปถ่าเบิ่งซุมเพิ่นสิว่าแนวใด ซุมเพิ่นได้อยู่บ่ ตามตากล้องไปเลย ได้ยินเสียงซุมเพิ่นมาแล้ว น้ำฮ่อง สิบ่ตกน้ำฮ่องซะบ่นี่ ไคแน่แต่บ่เลิกเนาะ สิเอาเห็ดหลายๆไปใส่ไฟซุมเพิ่น ตามไป แพง แพง อยู่ไส หานะ อ้างเห็ดบ่ เฮาก็หลายกว่าหมู่หั่นแล้ว กะต่าฉุกเฉิน กะต่าฉุกเฉินเดี๋ยวนี้นะ
เอาดอนเดียวบ่ออกจักเทื่อ ป้า พี่น้อง เอิ้นบ่ปากบ่ติง เป็นนั่งลักขี้เอาเห็ดอยู่
โอ้ย บ่ได้แม่นได้นี่
จะหยิบใบตองใส่
เต็ม เป็นหวี เป็นหวี
เห็ดเผิ้งอีหยังอะนี่ เห็ดเผิ้ง
มาเอาหน่อยแม่ อันเจ้าของซ่องกะ <laughs> ยืนเสลออยู่
เมื่อยแต่ฮ้องหา มาเบิ่งดูหา แพง ไปลักเอาคนเดียว ไปลักเอาคนเดียว
ในไสเจ้าของซ่องได้อยู่บ่
เจ้าของซ่อง
แบ่งเฮานำ
<laughs> บ่ได้
แบ่งเฮานำเด้อ จะแต่งคือหมานแท้ แบ่งให้นำเด้อ
นั่นแหละ ไปนำคนหมานแหละแนวนั้นแหละ
เต็มตาคักบัดนี้
เต็มตา
เห็ดเผิ้งแล้วมันสิทับ มันสิแตกที่ตัวลุ่ม อ้า เป็นหวี เป็นหวีอยู่
เป็นหวี เป็นหวีอยู่ ไปพ้อเห็ด
พี่น้อง
มัน
เห็ดเขาฮ้องเห็ดเผิ้งหยังวะ
เห็ดเผิ้งตับควายเขาฮ้อง เห็ดเผิ้งดำเนาะ
แม่น
ยำกุดๆ
มันสิกุดๆคือตับ คืออันเห็ดหำพานน่
ะ
นะ เห็ดหำพาน เพิ่นผู้มักเห็ดหำพาน
แตงเทบ่